ครับผมพี่หนึ่งสุภาพบุรุษและวันนี้เราอยู่กับซีรีส์พี่หนึ่งโซโล่แรงมุ่งสู่ Conqueror อี พี ที่หกกันแล้วนะครับผม เฮ้ยลิงทุบลิงทุบสวยจบจบจบ <laughs> พลังแห่งวีรบุรุษ มาดาวขึ้น เฮ้ยกระโดดตบเอาเอามึงไม่โดดอะไร ทำไมมึงไม่โดดกูบอกให้กระโดดอื้อ อ๋อป้อมแตกก่อน เย่ เหนื่อยเกิน ภาระมันหน้าที่หนักหนา ปัดป้องกันดาววันนี้เรามีเต็มไปหมดโอ้ย ถามมาเจอใครนะไอชานหรอก มาดิ มาดิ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  มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหน
โอ้ ย
ฮะฮะจะหลดแก้ทางกูจะหลดแก้ทางกู
กลางสอง
โอ้ยแรงจังวะแรงจังวะ ไอ้กูตายกูตายเอ้ย
แต่ยากก็ไม่มี
โอ้ยไอ้โกกชิบเป่งเลย ทำไมกูสู้ไม่ได้วะเนี่ย
มีมีมีอะไร
เออมาเลยปะ สวยเพื่อนสวยเพื่อนนิดเดียวนิดเดียวสวยเพื่อน ช่วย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  ว้าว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 ชิบป่าแล้วกูเกือบเกือบ ไป ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วเพื่อนไม่ไปแล้ว กูลุกกูลุกมาเลย มาเลยวะไม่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 ต้องสู้ต้องสู้สุดใจก็ดูดูว่าขยกกันไปไม่สนไม่สนไม่สนกูไม่สนกูไม่สนมึงคิดว่ามึงเจ๋งไงมันมึงก็แค่ทำเป็นเจ๋งแล้ววะตัวมันได้เปรียบแหละแต่ว่าผมเก่งกว่าไงฝีมือผมเอากว่าไงครับผมรู้ตัวดี อย่าไปไหนอย่าไปไหนอย่าไปไหน ฮะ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 ผมตัวมาสายยังไง ตัวเลด มุกไม่ฮา
อีกแล้วเอาอีกแล้วแบบนี้อีกแล้ว
มุกไม่ฮา มุกไม่ฮาเลยกู สวยเพื่อน จะไป สวยเพื่อนไปไปหนีดีกว่า กูก็มีเหมือนกันฟิกอะกูแค่ไม่ใช้ ใครเชิญกูเนี่ยใครเชิญกูเนี่ยมึงไม่ใช่ผู้หญิงไม่ต้องมาใครจะไปเล่มึงไอ้เซนมุก ไอ้ผิดตัว ไม่ขอโทษเหลือแล้วหรอวะตอนนี้ โอ้ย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 อะไรกันนักขนาดนี้เฮ้ย ไม่ไหวจริง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ยสัว ไม่
โอ้ปีศาจชัด
ไม่เรา
เกิดมาเกมแรกก็แพ้เลย
เอ้ย อ๋อมีบัตรป้องกันดาว
บีหนึ่ง เข้ามา
เอาวะ
เข้าอยู่ทำไมเหรอ
ทำไมเยอะทำไมน่ารักจังวะน่ารักแบบอ่าน้องอะ
เอาง่ายๆคือเป็นคนอารมณ์ร้อนอ่ะพี่เราก็เหมือนกัน
สวยเพื่อน มาวะ มา มาโอ้ยเฮ้ยอะไรกันนะกันนะวะเราอะไรกันนะ เฮ้ยเฮ้ยกูตายได้ไงวะ อ๋อตัวเยอะว่ะ สวยสวยสวย
รักกันแหละดูออก
จริงอยู่เป็น
แล้ว แบบว่าแบบว่า โอ้ยไม่ทัน
เราเสียเปรียบปะเนี่ยดูดิ เก้าแปดอ่ะ
ครับไป
อื้อหือ
สวยสวย
รักกันจัด
คินเลนตายคินเลนตาย
อืมอยู่แบบครอบครัว
ไป
รักทีมเราจัด ได้เวลาฮีโร่ ได้เวลาฮีโร่
ลูกโลฮีโร่โอ้โหเชี่ยกูโดนเชี่ยอะไรเนี่ย
ใช่เหรอไอ้ตูนมันแวบๆเมื่อกี้
มันเอาอยู่เด้องั้นให้มันเอาอยู่เด้อ กูใส่แล้วเลยวะ
รู้แล้ว
งั้นขอขออนุญาตไปเอาป้อมเลยละกัน
เอาอีกอะไรเอาอีก
หมดแล้วเลือดโลเลือดโลครับ เอากลับต่อเลยต่อเลย
มันมาตัวเดียวเอามันเป้าใช่สองกับอารัม
เร็ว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  เร็ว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 
ตายแน่
โมทรงโมทรงสวย นี่อีกละคาเสียนติคาเสียนติ
ตีไม่ตาย เหลือนิดเดียวพอเลยอย่างนี้
โอเคโอเค เฮ้ยมาเร็วมาเร็วเฮ้ยมาเร็ว
แล้วอยู่แบบครอบครัวรู้สึก
โอ้ยไม่เงยไม่ทัน
อืม
โอ้ย
เล่นบวกแล้วเฮ้ย
รักจ้า
บวกไม่บอกไม่กล่าวกันเลย
ไปแล้วไปแล้วโอ้ยเอ้ย
ไม่แตกว่ะ
เอ้ยสวยสวยมากสวยมาก
ต้นเกมสู้ไม่ได้แต่ว่า late game เราอาจจะสู้ได้ก็ได้ถ้าเราแบบ อยู่แบบครอบครัว
เดี๋ยววะเรายังไม่ทิ้งกัน เราคือครอบครัวโดมไปตกคนที่โต้
นึกถึงโดเรมอนเลยสายตาอันอบอุ่น
เห็นนะ อะไรคนละเรื่องกันเลย อยากได้หรือเปล่าเรา เอาเลยเลยเลย คิวเล่นอยู่นู่น
เอาดาช่วยเพื่อนก่อน
ฟ้าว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 
เอาดิเอาดิเอาอีกเอาอีกมาดิ
สุดยอด
มาดิ
พี่ผมก็สุดเกิน
เฮ้ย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 อะไรอะไร
ไปเจอเลนตายพอดี
เฮ้ยเก่งมากครับ ล่อมาได้ดีมากครับ
หลับแล้ว
ไม่ใช่คิกซี่ตัวเดียวแล้วไง มันไม่ใช่คิกซี่ตัวเดียวแล้วไง
เอ้า
ไง
เลิฟเลย
อ๋อกันไม่ไหวเฉยเลยฮะ
คิดคิดเกมมาสั่น
คิดเกม
ว่าเลย โดนนี้เอาลิงมาท่าทางจะตายหัวของสู้บัตเตอร์ไฟได้แต่เราเรียกกับมูลาดเอาไง
ถ้าทีมกันได้ก็คือสวยถ้าทีมกันไม่ได้นี่ก็ นะเพราะว่าไม่ได้เล่น carry ด้วยนะทอยป้อมไม่เก่งด้วย
แต่ก็ อะไรนะเล่นกับผู้หญิงนี่มันมันจริงๆเลยนะคือผู้หญิงอ่ะเขาจะเป็นแบบละเอียดอ่ะแล้วเขาก็จะระวังนู่นระวังนี่ระวังนั่นคือเขาจะเป็นสายแบบระมัดระวังตัวเขาจะ safe zone แต่พวกเราเป็นพวก
พี่ร้านเลยว่าได้ว่าสั้น
ชายจากกันไงเน้นบวกเน้นใส่ ไว้โกงนี่ว่าเฮ้ยโกงนี่ว่าโคตรโกงเลย
ขอบคุณนะ ที่ให้
เอาเอาเอา เฮ้ยเอาเดินตรงนี้ได้
โดน นะเลี้ยวโดนนะเดินอย่างเงี้ยโดนนะสวย จะไปมาไม่เอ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 า มาพักมา
เฮ้ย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 
ผมก็เจองี้ดิ
เฮ้ย รู้ได้ไงอ่ะ
เป็นปะวะ
มั่งเรียกโปฮะ มาดิวะหึ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา สิ่ง
โดนแน่ โดนแน่
ทำไมมันไปอยู่ตรงนั้นได้ไงวะไม่เข้าใจเลยวะ ไปวะ ขี้โกงเอาจริง เอา มาละ
งงว่าอาเรนจะมาทำไม
เลย เลยใหญ่ล้อ ไปดิวะไปว่างั้นอะ ไปดิวะ เฮ้ยยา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 ไม่เอาไม่กลับไม่กลับไม่กลับ เฮ้ยอืม ฟ้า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  ผมไม่สนไม่สนมึงจะไปไหนเฮ้ย มัวเลยมัวเลย อืมไอ เอาเลยดีงั้นอะ
เกือบหลับแล้ว
ปะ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 ไม่สนไม่สนไม่สนมาละ
อาเรนไหวไหม
เช็คเลยมีเบาเตียเช็คเลย ไปจังหวะสาม ไปหาจังหวะอ้าว ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เฟินเฟินสวยมากสวยมาก ฟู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 โอ้โหสวยสวยสวยต่อต่อต่อ เอาเรื่องตายหมดกูตายคนเดียวอีกแล้วเรื่อง
พี่พี่ก็ตึงกันจูน
มึงใส่ไปหัวครึ่ง
โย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 
เอะไรอ่ะไอ้แค่ แค่อย่านะเว้ยอย่านะ
สวยเพื่อน
สวยโอ้ยสวยแล้วตอนนี้ไม่สวยแล้วไม่สวยแล้ว
ตายนี่
โทษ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 
อะไรทิ้งกันอ่ะ
อะไรที่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรโดนอะไรโดนอะไรโดน
ไม่โดนไม่โดนไม่เป็นไร สวยเพื่อนสวยเพื่อน เล่นเลยเล่นเลยเล่นแม่งเลยเล่นแม่งเลย โอ้หมดแล้วหมดแล้วมาไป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  สวยมือขิวมือขิวทีแม่งโคตรเอา
ไม่อยากลุก
สุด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  สุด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 โคตรสุดสุดสุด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 โคตรสุดเฮ้ยจ้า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  เฮ้ยจ้าอุ้ยกูตายป้อม สุดยอดจริงเลยได้แอคได้โชว์ได้เล่นด้วยโอ้โหดูดิ สวยเยอะบอกก๋วยเต้จริง อ้อยอ้อย อะไรนะ
มีโปรขอให้กินไหม
ตอนนี้ดาวขึ้นรัวๆนะครับแหม อี พี นี้คงต้องเชื่อว่า
ลิงบาบูน
ลิงบาบูนอะไรนะ ไปกับสาวได้ดาวรัวๆว่ะเอาเลยครับไปเลยครับจบเลยครับ
ว่าแต่
ครับ
พี่หนึ่งเขาพิมพ์มาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะเรายังไม่ได้ดูเลย
พี่หนึ่ง
ไม่ต้องดูหรอกด่าคนอื่นไปหมดตัว
เอาแล้วด่าคนอื่นด้วย ชื่อหนึ่งแล้วด่าคนอื่นด้วย โอ้ยหนึ่งไง ข้าวกูปะเนี่ย
ทำไมเกิดอะไรขึ้นนะเมื่อวาน
พี่หนึ่งพี่หนึ่งพี่หนึ่งก็ผมนี่แหละทำไมผม
เมื่อวานเกิดอะไรขึ้นทำไม อยู่ดีๆกลายเป็นเนี่ย
คนที่เขาพูดถึงนี่คือพี่หนึ่งคือกูเองเหรอเนี่ย
ก็พี่เขาม่วงสาวไงเออแล้วทีนี้พี่ก็เลยบอกว่า
มอ อะไรวะไอ้หนึ่งมึงนี่โม่ชิบหายเลยว่ะ
พี่เขาก็แบบเออแซวๆกันไป แล้วหนูเลยบอกแล้วพี่เลยบอกว่าเออเป็นประเภทเดียวกันเหรออะไรเงี้ยพี่เขาก็บอกว่า ไม่ใหญ่ๆ
ชื่อหนึ่งหรือชื่อหน่วยวะ
อยู่ในนะ
ชื่อหน่วยแน่เลยไม่ใช่ชื่อหนึ่งครับชื่อหน่วย ผมแค่
พี่บอกว่าเลขอะไรเงี้ย
เทิร์น มาดิมาดิมาดิ
เขาก็เลยบอก
มาดิมาดิวะเฮ้ยมันเอาวะมันเอาวะเฮ้ยขอโทษนะวะขอโทษนะวะขอโทษนะขอโทษนะไหม
หมายที่ไหนเขาทุเรศ
ไปละ
หมายถึงแบบว่าแบบในนามของผู้หญิงมันหมายถึงแบบว่า แบบคือแบบเข้าใจคือแบบ หรอมันไม่มีตัวเองกับเพื่อนในนั้นถ้าแบบเป็นแชทส่วนตัวอันนี้คือไม่ว่านะเขาไม่ให้เกียรติเราเลยอ่ะ โอ้
คืนคืน ใจนะครับใจนะครับ
แม่มันเกินไป
ใจนะครับใจนะครับใจนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รับบ่ได้หนอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีอย่าเออโอ้มันไม่หนีว่ะ
ถ้าเป็นแชทส่วนตัวอันนี้คือไม่ว่าแต่อันนี้คือมีตูนไงแล้วตูนยังเป็นเด็กอยู่ไงยังไม่ได้แบบขนาดนั้นยังไม่ได้ ขนาดนั้นด้วยแถมยังแบบ โอ้มัน อะไรตัวเองโตแล้วอ่ะไม่ควรมาพูดแบบนี้แล้ว
ชาลอตไปนู่นได้ไง
โอ้โห พี่ผม
ไหวปะวะเฮ้ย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 ไม่เงยเลยเนี่ย
จะตายแล้วมัน โดนโดน
ทำดี
เฮ้ย
เรียบร้อยค่ะ
เฮ้ย
ท่านผู้ชมมา
โอ้ย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยสาวช่วยหน่อย ยิงมันยิงมันซีซีหน่อยทีเอาไงวะฮะ สิไปสายสิไปสายสู เต็ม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 
ใครอ่ะ
โดนเหมือนกัน สิฟิกเกอร์
ใช่แล้ว
ลิงลิงลิงสวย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 โคตรโหดโคตรโหด
รอบแรกมีรอบแรกอย่าให้มีรอบสองมีรอบสองอย่าให้มีรอบสามนะ
สวยสวยสวย
อะไรอ่ะเล่นเล่นเหมือนแฟนอยู่เลย เล่นเหมือนแฟนอยู่เลย
สามีแฟนหมดแล้วไม่มีใครโสดเลย นี่กูเนี่ย ขางใครเนี่ยกูขางใครเนี่ยไอ้ไอ้กูขางใครก็ไม่รู้ มองดิเยอะจังวะ ขอสักตัวก่อนไปนรกแล้วกันอี เหรออะไรเนี่ย ฟัก ใครไม่ไถ่ออกวะ ถ่ายไม่ก่อนวะ ให้กูโดนที่อะไรเข้าไปเนี่ย วะ วะวะ โอ้ยถ่ายไม่เคยตายเลยมึงอ่ะ มึงจะถ่ายทำไมวะเนี่ย ตาย สวยเพื่อนสวย แล้วนี่เอาใครไม่ตาย ไปก่อนหนึ่งจังหวะถอยมาเกี่ยวมาหนึ่งที เกี่ยวคูเกี่ยวคูเกี่ยวคู ไม่ไหวไม่ไหวชงไม่ไหวชิว มาทำไมเนี่ยมันมันโอ้มันอะไรของมันเนี่ย ไปแล้วกู ลาก่อน ลาก่อนเว้ย โอ้ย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 อะไรเนี่ย โอ้ย
พี่ผมหายไปใสแล้ว
ฮ่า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 โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับซีรีส์พี่หนึ่งโซโล่แรงมุ่งสู่ Conqueror นะครับ อี พี นี้ไปกับสามได้แต่ดาวนะครับ จากได้สี่ สี่ดาวนะครับ เพิ่มขึ้นมาเป็นได้สาม สามดาวนะครับ เพิ่มมาประมาณเกือบสองเท่ากันเลยทีเดียวนะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบและเป็นกำลังใจให้กับผม มุ่งไปสู่ ที่ไหนครับ ท้องฟ้าไง ไม่หายแล้วหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ เราจะมุ่งไปสู่ อะไรวันปีดไม่หายแล้วช่างมันเราจะมุ่งสู่ Conqueror กันนะครับเช่นเคยนะครับเจอกันใหม่เมื่อเกิดต้องการ ใครที่ชอบนะสามารถกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ และตอนนี้นะครับพี่หนึ่งสุภาพบุรุษเขาได้มีระบบสมาชิกแล้วนะฮะใครที่สนใจนะครับ สมัครได้เลยนะครับกับหม้อสุภาพบุรุษหนึ่งนะครับผมนะครับคุณจะได้รับสิทธิพิเศษมากมายทั้งสติกเกอร์ของเขาเข้าร่วม Discord แล้วก็คลิปสำหรับชาวสมาชิกเท่านั้นนะครับ และมีอีกแพ็กเกจหนึ่งก็คือหม้อสุภาพบุรุษ หนึ่ง วี หนึ่ง นะครับสิทธิพิเศษเหมือนกับหม้อสุภาพบุรุษหนึ่งนะครับ แต่ว่าคุณจะสามารถท้าหนึ่งหนึ่งกับผมได้นะครับ ใครที่อยากสนับสนุนยูทูบเบอร์ตัวน้อยๆคนนี้นะครับ ที่ถูกชาวแชท รังแกนะครับ จนเล่นไม่ได้ต้องมาเล่นโซโล่นะครับ ใครที่สงสารเห็นใจนะ ก็จะเป็นเพื่อน แต่ว่าที่หนึ่งเถอะ จะได้ เอ็ม วี พี อ๋อที่สองอีกแล้ว ได้แค่ที่สอง จะเป็นที่หนึ่งของใครได้ ชายคนนี้เขาคือผู้ชมที่ชื่อว่าที่สองเพลงอะไร